เคีลยร์ชัด กระต่าย มีลูกกับผู้จัดการจริง ลั่นเกิดจากความรักค่ะ หลังจากที่ประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลถูกจับตามองเป็นพิเศษ หลังมีข่าวลือว่าเธอตั้งท้องกับผู้จัดการส่วนตัว แถมซุ่มคลอดลูกแบบเงียบๆ และเพิ่งจะเจอดราม่าถล่มเรื่องเก็บค่าบัตรเข้าชมคอนเสิร์ตและแถลงข่าวแพงเกินไปค่ะ ล่าสุดนะคะวันนี้วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะ นักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา พร้อมผู้จัดการส่วนตัวไพบูลย์แสงเดือน ตั้งโต๊ะแถลงข่าว เคลียร์ดราม่าประเด็นต่างๆ ในช่อง ยูทูบ ส่วนตัว โดยผู้จัดการไพบูลย์นะคะเล่าว่าก่อนอื่นต้องขอพูดก่อนเลยว่าตนได้เลิกกับภรรยาเก่าแล้ว และเอาลูกมาเลี้ยงดู จบกับภรรยาเก่าด้วยดี ในเรื่องที่กระต่ายท้อง ตนยอมรับว่ากระต่ายท้องกับอาจารย์ไพบูลย์เป็นเรื่องจริง ที่ไม่ออกมาพูดหรือแถลงข่าวไม่อยากให้แฟนเพลงรู้สึกไม่ดี เมื่อปี หกสาม ได้จดทะเบียนสมรสกันครับ ด้วยความจำเป็นบางอย่างก็ได้มีการจดทะเบียนหย่า พอทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยจดทะเบียนใหม่กันครับ ส่วนนักร้องสาวกระต่ายก็ยกมือไหว้ขอโทษแฟนเพลง และเผยว่าขอโทษแฟนเพลงทุกคนที่ไม่ได้แจ้งในเรื่องนี้ ขอบคุณแฟนเพลงที่คอย support เมตตามาโดยตลอด ตนจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้ดีที่สุด และจะตั้งใจเลี้ยงลูก ดูแลลูกให้ดีที่สุดค่ะ ด้านผู้จัดการนะคะก็เอ่ยปากขอโทษแฟนเพลง เราได้ลูกชาย ชื่อน้องเพลงพิน ผมมีความสุขเพราะเกิดมาจากความรัก พร้อมที่จะดูแลเขา ตอนนี้เราทั้งคู่มีความสุข ถึงแม้แฟนเพลงจะรู้สึกไม่เห็นด้วยก็ตาม ขอโทษจากใจจริง ไม่มีเจตนาปิดบัง เรารอพร้อมทุกอย่างจึงจะออกมาพูด แต่ด้วยกระแสโซเชียลต่างๆ แรงจนต้องออกมาพูดในวันนี้ค่ะ